นี่ดูด้วยกูตัดต่อเองดูกูตัดต่อเองกูตัดต่อเอง มึงไม่ได้ก๊อปปี้ใครมาเลยไม่เชื่อมึงไปหาบน YouTube เลยควาย ไปหาบน YouTube เลยกูไม่ตัดต่อเฮ้ยกูตัดต่อ ควาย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 ไอ้เนี่ยไอ้คำว่าติดหมีเนี่ยไอ้ติดหมีเนี่ย เห็นไหมคำเนี่ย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 กูทำคำนี้กูทำ เออควาย นี่แก้ว นี่ นี่มึงเห็นบ่ดอก นี่ มึงเห็นไหมมึงเห็นไหม มึงเห็นไหมเนี่ยมึงเห็นไหมมึงเห็นไหมมึงเห็นไหมเด็กดอก เออมึงเห็นไหม เนี่ยควาย เดี๋ยวกูจะตัดโอเองสัตว์ดูดู ใครมันจะไปเขียนไว้เหี้ย ต่อยกูเปล่าไอ้สัตว์ ไอ้เด็กเหี้ย ไอ้เด็กเตี้ย ดูไอ้ควาย ชอบ กระเทยเด็ก ควาย ของกูจะรอกูจะรอไอ้สัตว์งั้นกูต่อย ใครไม่เชื่อกูต่อยนะ